By the Swadi Club. Home. Hello, everyone, Welcome to the channel again and again. I'm here at the Chao uh, Na statue uh, started uh, beside the Mekong River. at the Mekong River Street. สบายดีพี่น้องอีกทีหนึ่งเนาะข้าพเจ้าก็ามาอยู่ต่อหน้าของหวกปั้นเจ้าอนุวงศ์อะไรเนาะจะเป็นเจ้าสัตว์คนลาวกบสีพับหู้หลายคนเนาะและสถานที่นี้กับบริเวณตะคนลาวที่อยู่ประเทศลาวเนาะมาสร้างมาสานิมบรกรเนาะจะมีประชาชนคนลาวเนาะจาก ประเทศฝรั่งเนาะประเทศหลายประเทศเนาะได้มี่วามกันลงทุนสร้างเจ้าอนุวงศ์เรียว่าเป็นหุ้ป,ปั้นของเพิ่นเนะการทาราสิต้ยินประวัติศาสตร์ของเจ้าอนุวงศ์กันในเมื่อก่อนเนาะเป็นปยังไงครับเจ้าก็ชิไปอ่านให้พีน้องฟังน้อยนึงบางคนกัสิลืมไปเนาะสำหรับ คนจ่ตามเทศเนาะทีนี้จะประเทศไปลายโดนละมันน้ำโดนเติมเนาะกับมาประเทศเขาครับเจ้ากับสิพยา,ยามไปอ่านประวัติศาสตร์อีกทานเบึงว่าเป็นยังไงนิดเนาะแล้วก็ให้นุ่มน้อยเขาที่ว่า,ายัางนุ่มน้อยอยู่บุ้ประวัติศาสตร์เบิ้งเขาเบิ้งหลังของประเทศลาวเขาครับเจ้ากับจะไปอ่านอีกสัน้นน้อยนึงเน,น,น,น้อยนิดเนาะไปกันจาอนุสาวรีย์เจ้าหนุ่ม วิรกษัตริย์แห่งอาณาจักรลาวล้านสร้างหงเันเนาะเจ้าหนวงเกิดปีกุลพศ2,310คศ1,767ที่พระราชวังเวียงจันเป็นราชสุขององราชสุดของเจ้าสิริบุญยสานขึ้นคลองราชเมื่อปีพศ2 3 4 7จศค1,800ต่อจากเจ้าอินทวงศ์เมื่อมีอัยุณ7เจ็ปีเจ้าหนวงถือกับไปทรมานที่บางกอก เต่วันทีสพ่มังกรเตลวันทีสพ่สหมังกรอพันสาม้อสิองปีคพันแปดร้อยพอยสิบก่อสินสน้นพันชนรอมอันโยได้62ปีมีสายนานา้ำวาไซเนะเศรษฐาธิราชที่3ผู้สร้างวิทกรรมหรือหรือสาภกฏมีรถทีใกล้สิทธิสุดคือเจ้าสุทธิสารพระโป้เนาะประกาศเจรัาาสวงศ์เจ้าเงาและก็เจ้า สยบุตรเนาะเจ้าโยเนาะเจ้าราชบุตรเจ้าโยและเจ้าอุปราชเนาะเจ้าอุปราชเป็นป่าองค์องค์สุดท้ายเนาะเจ้าประหลัดติสัตติสสะเน่ยนะเนาะประมาณนี้กับประวัติเพิ่นเนาะให้ก็หู้ดีอันนี้ก็จะเป็นสวนเพิ่นเนาะทั้งล่างเป็นสวนไม่ได้พี่ร้องนะเป็นสวนเนาะสวนเจ้าเนื้อวงอยู่ละแล้วก็ ฟังนั้นสิเป็นนาประเทศไทยเนาะฟังนั้นจะเป็นประเทศไทยอ่าแล้วก็ดอนจันทร์ฟังลาวเนาะนี่ก็น้ำก็แห้งไปหลายแล้วพี่น้องเออน้ำเนี่แห้งหลายเนาะเมื่อก่อนข้าวพเจ้ายังเปิดน,นุ่มเนาะก็เป็นบอลลิงข้าวพเจ้าเพราะวะา่าข้าวพเจ้าก,าเก็เคยอยู่บ้านวัดจันอ่าเมืองจตุรีอ่าก็นครหลวงจันทร์ละเนาะแต่ที้ขเขาเอิญแขวงวังจันเนาะเออแลวนี้เป็นนครหลวง,งจันทร์กับเวียงจันเนาะบุรีกระแพง ประมาณนี้พุ่นจะเป็นท่าวัดจันทร์นะใคะรเด้อเป็นท่าวัดจันทร์ครับเจ้าก็หากรมาเนาะไปเอาเพนไปถวยคุบาเนาะเพราะว่าครับเจ้าฝันอี๋ไอ้น้องคือนี้เพมมาาาราะว่าลูกพ่อแม่ลูกของไอ้น้องขับเจ้าก็อยู่วัดจันทร์บ้านวัดจันทร์นั้นบ้านวัดจันทร์เป็นบ้านขาที่ข้าพเจ้าเกิดอยู่หันใหญ่อยูอย่หันเนาะเจนี่นจากภาคครับเจนี่ข้าไปประเทศอื่นข้าพเจ้าก็อยู่หันเนาะขับไปอยู่ตามประเทศได้38ปีแล้ว มาบ้านมันเหมือนกับสิบแเก้าทือละเนาะอ้าวขึ้นไปได้เลย15 16เทือเนาะพอคิดว่าขึได้มาอีกนะอันนี้ก็เป็นดอนจันเนาะเป็นดอนจันน้ามีเสี้ยงรัศนีเด้อบอคือบนอื่นอันนี้ที่เป็นโสนเชียปลูกฝังเนาะเอสอาเกษตรกรรมเนาะปลูกพักเบื้องนั้นเป็นจังหวัดสีชังหม่เนาะไสฟชูเนาะโกงข้ามเนาะเป็นสีชังหม่ขึ้นไปเลยค่อยเนาะขึ้นไปฮอตขึ้นาะ ประมาณนี้เนาะ,ะแล้วก็คืนมาแด้พี่น้องเด้แอแถววัดจัดนนอ่าวัดจัดนเลยในตัวเมืองวิ่จัน์นนอจะคึกคืนหลายเนาะพ้นจนาเน,นี่ยในกลางคืนมีห้านอาหารมีตลาดกลางคืน,นี่สิหลายขึ้นน้อยเนาะแล้วคนตามเทศ่ยงก็มักอยู่อมแอมแถวนั่นแหละหลายแล้วพี่น้องเด้อแล้วตัวรุ่มปนนอก,ก็จะเป็นเฮือนว่านะ and City, this is what call Nakarat City, Nakarat like a uh, dragon, yeah. uh, beside the uh, Mekong River, some uh, entertainment for the kids. Uh, next uh, is a restaurant, yeah. and next to the restaurant will be a uh, night market at night and we will be like, uh, you know, at night we have like some like all kind of food, uh, uh, street market at night yeah uh, and then that side is uh, thailand uh, see it's in my uh, thailand yeah over there is a uh, kilometer fort yeah, and then and over there is a uh, summer restaurant yeah beside the mekong river and next to the, uh, to the restaurant is a doctor and over there ซีฮิวโซเฮียกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนเจ้าหนุ่มเนาะต่อไปก็จะเป็นห้านอาหารเนาะเป็นห้านอาหารต่อไปก็เป็นดอนเกินทะเลตาทุกท่านเห็นอยู่สูงๆนั่นก็เป็นตึกอยู่แถวลักซี่แล้วพี่นอ้องเด้อแถวลักซี่แถวนั้นเนาะไปกันต่อ Around here a r o รอบนี้สําหรับร a านซ่อมเดลิ e วียร์อีก a ีเดียวอันนี้ก็เป็นห้านอาหารแล้วพี่น้อง ยูแคมห้าดดอนจันทร์แล้วพิลันเด้อแคมหาดดอนจันทร์อันนี่ก็เป็นจุนสวยเนะาะครับเจ้ากี่รจักเจ้ากีโรจักเลาะแล้วก็เลยเฮ็ดคลิปอีกพี่น้องเฮาเบิรงเนาะแต๊กกลางคืนก็ชิปแปกอีกเนาะสิงามดีนะแต่เหล่นี้เนาะจะเป็นร้านอาหารนั่น,น,นพนี่น้องเด้ออาหารหมืดเนาะ This is เ l l the r อ s t a u r a n ตัวนี้จะเป็นดอนจันพารีสหน่อยเนาะอย่าดอนจันพารีสอยู่ปีน้าตัวนี้เบื้องน้ำของเนาะอ่าริสอรดอนจันพารีสอ่า beside the Mekong River side เส้นทางตัวนี้เมื่อท่านอยู่แคมป์ของเนาะท่านสามารถเลี้ยวไปหาธาตุข่าวได้ภายนนอออกไปใช้ถนนใหญ่ออกไปใช้ธาตุข่าวได้ภายในนอบ้านธาตุข่าวได้นะภายนนอว่าทางแคมป์ของเป็นทางเส้นเดียวภายนนออ่เป็นทางเส้นเดียวเด้ออ่า นี่ถ้าทางมาจากท่าข่าวละไปทางนั้นได้เนาะละมาทางนั้นแล้วท่านจะไปถ้าท่าข่าวได้เนาะจะขึ้นมาทางนี้บ่ได้เพราะทางถนนสายมังคองเนเป็นถนนเส้นเดียวถ้วาพี่น้องเด้อประมาณนี้เนาะแถวนี้ก็จะเป็นเฮือนเนาะเป็นเฮือนที่แคมป์ของกันเลยเป็นดาร์ลทินาวาเนาะคอมมูนิตี้เนาะอ่าไปว่าเฮือนแบบเดียวกันมั้งเนาะอ่า ประมาณนี้กับยูแคมของเี่นดงเด้อเนาะก็คือข้าพเจ้าบัเาเป็นเหมือนแบบเดียวกันแต่ว่าเพื่อนว่าบ้านพักปานุรัตดี้เนาะมานี่เนาะบ้านพักปานุรัดเนาเพื่อนเนาะแล้วก็เพื่อนอีกซัพยนึงภาษาอังกฤษเนาะเพื่อนเอเซียมวิลล่าเนาะประมาณนี้เท่านั้นเนาะ but uh, you can't this is uh, a mekong river, river side too they call it house Panulak or another name is asian uh, village villa yeah something like that we might go in there and check it out and this is a private yeah private uh resident. yeah แต่ก็เชื่ก๊สหน้าแตเห็เป็นของส่วนตัวเนาะข่าวเจ้าไปเห็นป้ายแล้วเนาะเป็นของส่วนตัวเป็นว่าแวพันไซอบ้านพักปนุรักยูจะว่าเป็นของส่วนตัวก็ประจำปัจจุบันนะครับเจ้ากันอยู่ถนนแค้มของี่น้องเด้อ i m s t ตอร์ดมเเรีเวอร์ e Uh, beside the mekong river yeah. you see uh, over there it's the mekong river i still use a uh, motorcycle uh, to make the grip. Yeah, because uh, the way is uh, too hot this car cannot walk <laughs> cannot walk uh, you know what i mean yeah. you see the mekong river there yeah. This is the landmark, uh, landmark. Wow, first time I'm, I'm here, I drive around here, yeah. Even I, uh, in Laos for uh, five months, in Vientiane for longer, yeah. They, they have the, it's called it the landmark. They have the convention center, diplomatic, uh, you know, by company, uh, ทุกนี่ะคำนี้ทุกเนะี่ะไอโซอะไรซ์คอนเวนเซนท์เซ็นเตอร์โตเกียวร้านอาหารฟรีนร้านอาหาว้าวตัวนี้เป็นโรงเฮมแลนมากคลยเนาะโงเรมแลนมากเขาเอินว่าอ่าแม่ของริเวอร์ไส์เนาะ แลนด์มาร์คโฮเทลแม่คงริเวอร์ไซด์เอาเี้โอเค my first time here thank you for I use a motorcycle so I can take all the pictures here beside the แม่คงริเวอร on this side ต่อจากแลนด์มาร์คโฮเทลมาขึ้นเนาะครับเจ้าก็ไม่เห็นปรากฏการปรากฏการตัวนึง ที่พระคารบเจ้าบุเคยได้มาเน no. าะข่าวเจ้าจะเห็นเน no. าะการก่อสร้างใหม่คงการป้องกันต่อฟังเชียนอนไร I see there a new project that side of course is Thailand uh, but on the Laos side look like they will do another project for to do the ditches the ditch. Yeah. Look like. Oh, they will make a bridge, another bridge. Let's see. ขับเจ้าก็เห็นเนาะเห็นกันเป็นว่าแบบป้องกันตัะฟังเจียนได้ไงก็เห็นกันเนาะอ่ายู่แถวลักซีละคนไหนเนานอะอยู่แถวลักซีเอออยู่ลักซีเด้ดอสวัสดีขับเจ้าจะไปอ่านป้ายอย่างหนึงน่งเนาะอ่าตัวนี้เป็นห้องการล้าเกาหลีคนไหนเนานะ ล่วกับหลีโครงการพัฒนาแคมของเฟสทูที่นครเวนเนเอีซโลนนัมเบอร์ลาวส์มีโครงการอินเตอร์ครดมานเจเมนต์โปรเจกต์เฟสทูอิเวนเทียนแคปิตัลเอดี n ีเอฟโลนนัมเบอร์ลาวร์ระยะจะตั้งปฏิบัติโครงการทันวา2 0 2รเนาะพัชิก2020แห่าปีนวาสําเร็จเนาะกรงสั้นๆระโยเดือนธันวา 2021 until November 2025 we will get it done the s a y like that เนอ่าโครงการอ่าของลาวเกาหลีเนาะเฟสโซแน่นอนเนาะหมายความว่าเพิ่นสิสร้างอ่าโครงการบนอ่าท่องเที่ยวกว่าได้เนาะอ่พัฒนาแคมป์ของหมายว่าป้องกันทฟังเจียนเนาะป้องกันทฟังเจียนให้มันโครงการลาวเกาหลีเ้พี่น้องเด้อลาวเกาหลีเนาะ คลิปนี้ก็ไปตามแค้มแม่น้ำคลองเนาะคันอคนอเรียบเรียบแม่น้ำนนคลองพุ่นกันเสร็เนาะคี่มังไก่แล้วแถ่นั่นจะทาวัดจันเนาะแถ่นั่นแถวนั้นโค้งมาก,กเป็นสีส่ชั้นไหมเนาะประมาณนี้คลิปนี้เป็นอยู่แคมของเรียเร้อยแค้วแมของนเนาะประมาณนี้แถน่นี้แถลักซีแล้วคือเนาะแถลักซีแล้วเนาะ ทานออกไปนี่ก็สิไปใช้ทางตันถนนนะแล้วก็สิไปทั้งทั้งแบงก์ินเนโมเนาะออกไปใช้อ่าบ้านหอมเนาะอ่าออกไปใช้อ่วาหัววิศภาพเนาะกท่าพระสิงขวัเนาะทานาแรงไปเลยประมาณนี้โนะใครเนาะอ่ไปกันเทายังมีเวลาอยู่เนาะตัวนี้ก็ยูซีแยกรักซี่น่อยเนาะวารักซีซะเพราะว่าข่าวจะเคยเที่ยวเบื้องนี้เนาะทั้งหลังคราบจะกลายเป็นแคมป์ของเนาะ ทั้งหน้าไปทานใส้ถนนนี้ไปหาตลาดเศร้าได้้ัพี่ร้องเด้อับหาตลาดเศร้าได้นาะและ้วรถม้าที่น้นองเบิ่งซ้ายของข้าพเจ้านี่กะมาแต่ตลาดเศร้าก็ได้หรือมาถแถวตลาดเศร้านาะหอพระแก้วเราขน,นาณนี้นอ้อหอพระแก้วละเบื้องขวานี้ท่านสามารถไปทั้งไก่ลักซี่ไปหาจินิโมนาะไปหาจีนิโมแล้วก็ ไปหาบ้านห้อมโบ๋เนาะไปหาบ้านห้อมโบโ๋ไปโบ๋แล้วบ้านห้องนครงใครเนาะได้แล้วก็ี่ไปทั้งนี้ท่านจะไปอ่าควรมิตรภาพหรือว่าไปท่านแรงได้น้องใครเนาะประมาณนี้อันนี้อยูซีแยกับพี่น้องเด้ออ่ยประมาณนี้นครงใครเนาะไปกันต่อตัวนี้พลเรือนได้เบว่างในยังเนาะอันนี้ลักซี่กันเนาะเป็นสนามโบลิ่งเก่าเด้อ โบลิ่งเก่ายูรักซีครับเจ้าเคยมาเแยวแถวนี้เนาะเป็นโบลิ่งกตตอนนี้ก็เป็นถนนลักเทลักซีนี่แหละข้างในเนาะลักซีแต่ที่ีอ่าตอนนี้เป็นทูตออสเตรเลียอยู่นี่เนาะชลาลัยจะเป็นพวกทูตเจ้าหนน้เนอะเป็นพวกทูตอยู่ในนี่เนาะและ้วข้างหลังข้าพเจ้านี่กัมีทูตอเมริกาเนาะอ่าประมาณน,นี้เนาะรอบ้หญ่ส์อ่า the mosty a embassy เนี่ย uh, the, yeah. the you see รายส์ a Australian embassy b e h i me is u n i t e d s t a t e u or USA embassy yeah the most uh, a u n d h in kilometer f is a emba embassy yeah i s a country yeah but not every country over here ่าะจากท่าวัดจันเนาะเดี๋ยวนี้เฮามาอยู่อ่าบ้านพันมั่นครับเด้อย่บ้านพันมั่นแล้วบัดนี้นะเนาะ ไปกั stage, ceiling, ounded, aids. นซูดเนาะพันมันยุไซเนาะใกล้แถวสวนม้อนนะครับเนาะแถวสวนม้อนอันนี้เป็นต้นหน้าข้าพเจ้าเป็นวัดพันมันก็ขึ้นกับบ้านพันมันนี่แหละนะเนาะซาตุซาตุกาเซกาเห็นวัดบรกไหมกระจอดท่ายอย่นึงเนาะถึงคำน้ำซูเดอร์ซาตุซาตุมาห้องนี้เข้ามาอยู่เขตสวนมอนตะครับเนาะสวนม้อนอี่คือน้ำเมืองศรีสุนทรนะครับเนาะแถววัดจันทร์ ขึ้นน้ำเมืองอจันทบ,บุรีเนาะเข้าไปในเป็นตลาดสวนมอนท้่พี่น้องเด้อตลาดสวนมอนเนาะประมาณนี้บนาดเสื้ยเนะาะข่าวพเจ้ามาจากเมืองจันทบ,บุรีกับนห้อเมืองศรีสัตนาศกับเวียงจันทก็ไม่ใหญ่ไปที่พนอกเพราะข้าพเจ้าเคยใหญ่เคยกเคยกินอยู่นี่เคยทอง่ยวอยู่แถวนี้เนาะ,ะหลังจากกลายสวนมอนมาแล้วเนาะ เขากระมฮอดสามแยกเป็นระบาสามแยกจีนโมคอนเดอร์สามแยกจีนโมเลี้ยวขวาเป็นี้ท่านจะไปทางบ้านชนะบูเนาะไปชนะบูแล้วไปเบื้องซ้ายนี้เนะาะมาจากทานนันตะแลงเนาะขวาไปจับท่าแล้วก็เอ,อาจุดน,นี้ไงแล้วเนาะวัดเชิงควนเนาะประมาณนี้เนาะแต่วุ้งเบี้ยนนี่ ตัวนี้เขาเอิ้นวั้นบ้านคบนิ้นนะเพื่อนตัวนี้บ้านคบนิ้นเนาะตัวนี้เมื่อก่อนนี่ใชเป็นห้องหนังเก่าเนาะที่เป็นห้องหนังเก่าตัวนี้นี่เป็นบุญส่วนบริการรถฮอนด้าแล้วเนาะเป็นห้องหนังเก่าบ้านพี่น้องข้าพเจ้าเนาะนี่ในห้องตัวนี้เนาะห้องหนึ่งนี่ล่ะเนาะอยู่ในห้องหนึ่งนี้ประชุมอีู่เนาะลุงเสาะปัญญาเนาะปัญญานั่นก็เป็นลูกเอื้อลุงน้องข้าพเจ้าเนาะพวกผมสิเนาะประมาณนี้แต่ว่าข้าพเจ้ากนาะที่ไป รบกวนข้าพเจ้าเออบบมีลูกนี้ลานลูกเถอะนั่นเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าก็ขอเใ็ดคลิปอ่าที่แถวนี้อ่าเมื่อมาห้อนี้แล้วข้าพเจ้าก็อ่าขอปิดคลิปเนาะขอบใจทุกท่านเข้ามาเบิ่งเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ความเห็นกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะด้วยโซ่เมื่อเข้าสู่ดีสคริปต์โซ่เมื่อเพลสไลค์คอมเมนต์และสมัครรับแจ้งพิษ จะอัพซีอยู่ทีนิคสคริตนะพี่น้องเนาะกโดสามแรกสามแยก,กจินิโมเดอทหารจินิโมเกา่านอกจิเพื่อว่าวิทยัญคันป้องกันซาตไก่สอนพูวิหารนี่เป็นเกียร์เซอร์เบ็คสันเนาะประมาณนี้ะเป็นโครงการราญ,ญี่ปุน่นนะพี่น้องเด้อเอาพบกันคลิปหน้าพี่น้องบายบาย